카카오 게임 넷마블.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับเกมเศรษฐีเกาหลีนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ ก็ เซิร์ฟเกาหลีมีอัปเดตแผนที่ใหม่นะครับ วันนี้ผมจะมาตะลุยกันนะครับ ก็เพิ่งอัพสดๆร้อนๆวันนี้เลยนะ วันจันทร์นะวันจันทร์ที่ 27 กุมภาพันธ์นะครับ ก็ ผมยังไม่รู้เลยนะครับ ว่าถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยมันชื่อแผนที่อะไรนะครับ เนี่ยครับ แผนที่เนี้ยนะครับ ผมยังตั้งชื่อไม่ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาตะลุยกันนะครับ อ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ ซึ่งผมอาจจะงงเล็กน้อยนะสำหรับวิธีการเล่นแผนที่ใหม่เนี่ยนะครับ ซึ่งผมก็ไปศึกษามาแล้ววิธีการเล่นผมก็ยังงงวิธีเล่นเล็กน้อยนะครับ ตามนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกัน สุ่มหาคู่แข่งนะครับ ตัวผมไม่ค่อยเทพเนาะก็เลยเล่นแค่ห้อง 2M พอเพราะว่า การ์ด S บวกผมยังไม่มีเลยไงผมมีแค่การ์ดคาร์ด S อย่างเดียวนะครับก็เลยต้องเล่นห้อง 2M นะครับ อ่ะมาแล้วรอเขากดเริ่มเกมนะครับ แผนที่ใหม่เนี่ยค่อนข้างต้องใช้ดวงนะครับเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยมันต้องใช้ดวงนะครับ ต้องใช้ดวงอย่างเดียวอะนะครับสำหรับแผนที่นี้ ถ้าถามว่าจะเข้าเซิร์ฟไทยเมื่อไหร่ตอนนี้เซิร์ฟไทยอะต้องรอแผนที่นี้เข้าก่อนนะแผนที่เมืองน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าแผนที่อะไรนะครับเมืองน้ำ โอ้มันชื่อคาลีฟเนาะ ตัวละครในตำนาน
주사위 던질 순서를 정합니다. 아니에요. 제일 먼저 시작하세요.
ได้เล่นเป็นครั้งแรกนะครับ
My turn.
แม่มาเขาก็ทักมาเลยครับ
더블
โอ้โหมาก็ติดเกาะเลยครับ
악몽의 동굴 도착.
ผมโคตรเกลียดเลยเนี่ยมาแล้วติดเกาะเนี่ย
더블 6
เขามีแปนด้วยวะ
10.
แปน 24%
무지개 축제를 개최할 지역을 선택하세요.
เนี่ยครับมันจะมีอยู่4มุมนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายนะว่ามันคืออะไร
11.
ไอ้แม่เหล็กเนี่ยน่าจะเป็นการดึงหน้าหลังหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะส่วนอันเนี้ยจะเป็นสร้างแลนด์มาร์คนะครับ
11.
เราสามารถ ยึดเมืองฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ โอ้โหแปลนเขาออกว่ะ
My turn. 랜드마크 건설.
อะไรอะ โอ้โหน่าไปดินะ เดี๋ยวสักครู่
11.
เอาก่อนครับ เดี๋ยวสักครู่นึง อะไรอะแม่ โอ้ขออภัยด้วยครับพอดียายเรียก เอาอะไรดีอะ เอา โอ้แต่ได้7
7. 무지개 축제를 개최할 지역을 선택하세요.
ผมลองตก7แล้วกันเนาะ
7.
ไอแปรงทาสีนี่คือเหมือนคล้ายๆเอา
특수 기능은
เนี่ยครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดู นี่ครับกลายเป็นเมืองเราเลย
더블 10.
ไอแปรงสีทาบ้านนี่คือเป็นเหมือนคล้ายๆยังไงอะผมก็บอกไม่ถูกอะ เดี๋ยวผมจะอธิบายท้ายเกมแล้วกันนะครับ หลังจากเล่นจบ
더블 8.
อันนี้สำหรับเกมโบนัสนะครับเกมโบนัส หน้าตาของเกมโบนัสจะเป็นอย่างนี้เลย
성공!
นี่ก็ให้เราเลือกซ้ายขวาครับ
성공! 좌.
นั่น
실패.
ลวงเลยครับ
더블 12. 악몽의 동굴 도착.
ส่วนไอ้นกหวีดนี่คือที่เป่านกหวีดนี่คือเหมือนกับว่ากันไม่ให้แบบเหมือนให้เขามาตกเมืองเราได้นะ
더블
ได้บินนะครับ
12. 고래 여행 도착. 7.
เอาอะไรดี
My turn.
อ้าวกลับมาเป็นปกติแล้ววะ เอาอะไรดีอะ เอาเนี่ยนะครับ รอเขาทอยนะครับ
10.
โอ้โหเขาได้ triple แล้วอ่ะ
My turn.
เอา
8.
อ่ะ8ก็ยังดีตัดเมืองเขา
방어 카드를 사용할까요? 방어 카드 사용. 지역을 인수했어요. 랜드마크 건설. 11.
โอ้โหเนี่ยครับ พอเขาเลือก landmark เนี่ยเขาสามารถตัดเมืองผมได้นะ ถ้าเขาเลือกตัดเมืองผมอะ
My turn.
อ้าวเขาไม่เลือกวะ
8.
โหได้8อ๋อมันสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะสร้างเมืองหรือว่าเราจะเลือกเอา item
10. My turn. 3.
แปลงทาสี
특 수 기능을 선택하세요.
นี่ชนะแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายตอนจบให้ฟังนะครับ อ่ะเมื่อกี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับมันจะมี item อยู่4จุดนะครับเราสามารถเลือกได้อย่างไอแปรงทาสีเนี่ยเราสามารถ เอาเมืองฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมาเป็นเมืองเราได้นะครับเหมือนคล้ายๆเหมือนเปลี่ยนสีอ่ะเปลี่ยนสีนะครับแต่รู้สึกว่ามันน่าจะผ่านไปแค่ turn 2 turn หลังจากนั้นก็จะกลับมาเป็น เมืองของฝ่ายตรงข้ามตามปกติเพราะว่าเมื่อกี้ มันสีอ่ะมันกลายกลับไป ของฝ่ายตรงข้ามเหมือนเดิมไงนะครับเมื่อกี้ตอนผมจบเกมเนี่ยผมสามารถอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดมีเมืองฝ่ายตรงข้ามเนี่ยแล้วเรา ไปตก item นั้นอ่ะ เราสามารถพลิกเกมได้นะสำหรับแปรงทาสีเนี่ยนะครับอย่างสมมติมันมีเมืองฝ่ายตรงข้ามเราอีกเมืองเดียวเราจะจบ triple แล้วนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนให้เป็นเมืองเราแล้วก็ชนะ triple เลยเมื่อกี้ที่ผมทำอ่ะนะครับส่วน item ที่มันถือเป่านกหวีดอ่ะอันนั้นคือเราสามารถ วางไว้ตรง landmark เราได้นะเอาไว้ดักเหมือนกับว่าเหมือนคล้ายๆนั้นอ่ะแต่พอวางปุ๊บฝ่ายตรงข้าม ก็จะไปต่อไม่ได้ก็คือ ไอ item เนี้ยสามารถ เอาไว้เล่นสายล้มละลายนะครับแล้วก็ item ที่เขียนคำว่า land เนี่ยอันนั้นคือเป็น item landmark เราสามารถ ตัดเมืองฝ่ายตรงข้ามได้นะครับผมก็อธิบายไม่ค่อยเก่งก็ขออภัยด้วยละกันก็ แผนที่ใหม่ค่อนข้างอธิบายยากนิดนึงเนาะนะครับเพื่อนๆก็ลองไปศึกษาละกันนะสำหรับแผนที่ใหม่นะครับ อ่ะแผนที่เมืองน้ำเพื่อนๆคงสงสัยว่าแผนที่เมืองน้ำคืออันไหนนะครับ นี่ครับแผนที่เมืองน้ำคืออันนี้นะครับตอนนี้แผนที่ล่าสุดของเซิร์ฟไทยเนี่ยจะเป็นเมืองของเล่นนะครับแต่แผนที่เมืองน้ำเนี่ยมัน ไอเนี่ยก็คือเมืองน้ำเนี่ยผม คือแผนที่เนี้ยต่อไปก็จะเข้าเซิร์ฟไทยนะสำหรับแผนที่นี้นะครับเดี๋ยวแผนที่เนี้ยผมไม่รู้จะตั้งชื่อยังไงดีนะขอตั้งชื่อว่าแผนที่ธรรมชาติละกันอะตามชื่อคลิปที่เพื่อนๆเห็นเลยขอตั้งชื่อว่าแผนที่ธรรมชาติละกันเพราะว่า ผมยังแปลเป็นไทยไม่ได้นะครับว่าชื่อแผนที่อะไรนะครับ ตามนี้เนาะ อ่ะผมคงรีวิวไว้เท่านี้กันนะครับสำหรับเกมเศรษฐีเกาหลีนะครับก็ แผนที่ใหม่ค่อนข้างสนุกนี้เนาะแต่ผมว่ากว่าจะเข้าเซิร์ฟไทยก็ คงอีกนานอะนะครับเพราะว่าต้อง ผ่านแผนที่เมืองน้ำก่อนนะครับแผนที่เมืองน้ำอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าแผนที่เมืองน้ำหน้าตาเป็นยังไงนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเห็น ผมว่าเล่นกระบอทก่อน อ่ะเพราะว่าผมจะได้ออกเลยไง อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าแผนที่เมืองน้ำเป็นยังไงนะครับ เผื่อที่เพื่อนๆไม่เคยเห็นไง นี่แผนที่เมืองน้ำก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมันจะมีวาล์วน้ำอยู่4จุดนะครับรอบแรกเนี่ยเรายังเปิดวาล์วน้ำไม่ได้นะครับเราจะทำได้แค่สร้างเมืองนะครับหลังจาก ผ่าน turn 2เนี่ย เราสามารถเปิดวาล์วน้ำได้ซึ่งวาล์วน้ำเนี่ยข้อดีคือเราสามารถเล่นเป็นสายล้มละลายได้นะครับตามนี้เนาะ เนี่ยครับเดี๋ยวสมมติผมตกมาที่วาล์วน้ำนี่จะทำได้แค่สร้างเมืองนะครับ นี่ครับพอผ่าน turn 2ปุ๊บนี่ครับสามารถเปิดวาล์วน้ำได้ตั้งแต่ turn 2เป็นต้นไปนะครับ ตก8ได้ไหม โอ้ไม่ได้ครับเลยอ่ะก็ประมาณนี้นี่แหละสำหรับแผนที่ใหม่ก็ พอแผนที่ใหม่มาอีกทีนึงเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปศึกษาเอานะครับแต่หรือไม่ก็เดี๋ยวพอเข้าเซิร์ฟไทยอีกทีนึงอ่ะเดี๋ยวผมจะ ทำการรีวิวอีกรอบหนึ่งให้ดูนะครับสำหรับ วิธีการเล่นแผนที่ใหม่นะครับอ่ะก็ไว้เท่านี้กันนะครับสำหรับเกมเศรษฐีเกาหลีนะครับก็มาเล่นแผนที่ใหม่เซิร์ฟเกาหลีให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับอ่ะไว้เท่านี้กันเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ